กับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ เอาครับมื้อนี้นะครับก็ถือว่า เกี่ยวแก่กับเรื่องแนวทางตัวเลขนะครับหวยซองนะครับมื้อนี้ทางแอดวิไลครับได้มานะครับหวยซอง หกหมื่น ถือว่าไก่โค้งสุดท้ายนะครับแอดวิไลพยายามเสาะหามาให้นะครับ หวยซอง หกหมื่น ครับงวดประจำวันที่สิบหก กรกฎาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนำมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน เอาครับคุณพ่อคุณแม่นะครับทางแอดวิไลก็เคยอธิบายในคลิปต่างๆมาแล้ว เรื่องตัวเลขแนวทางนะครับหวยซอง ให้ เอฟ ซี เบิ่งให้ดี นะครับที่ทางแอดวิไลได้นำมาลงมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่อยู่นี่นะครับจะมีหวยซอง ห้าหมื่น หวยซอง หกหมื่น แล้วก็หวยซอง แปดหมื่น สายผอ แล้วก็หวยซอง หนึ่งแสน สายคุณพ่อเซียนระยอง นี่ครับจะมีอยู่สี่ สี่สายนะครับ กับจะเป็นหวยซองคือกันแต่ราคาแตกต่างกันนะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีอย่าสับสนนะครับอย่าสับสนนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางหวยซอง แล้วก็กับ เรื่องของตัวเลขมีที่มานะครับก็มาจากสายต่างๆคือกัน คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าสับสนคือกัน นะครับเบิ่งตัวเลขแนวทางเฮาเบิ่งให้ดีนะครับ หวยซองมันก็จะบ่ซ้ำกันนะครับราคาจะบ่ซ้ำกันจะมีซอง ห้าหมื่น ซอง หกหมื่น ซอง แปดหมื่น ซอง หนึ่งแสน นะครับเอามาในคลิปนี้นะครับแอดวิไล ได้ตัวเลขแนวทางครับของหวยซองแปด ขออภัยกับซอง หกหมื่น นะครับมาฝากอ่าเบิ่งสคริปต์ให้ดี นะครับอ่า งวดนี้นะครับก็คือสิบหกกรกฎาคมครับหวยซอง หกหมื่น จะได้ตัวใดนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ก็ มารอลุ้นกันว่าแนวทางจะถูกอกโดนใจกันบ่นะครับ อ่าสำหรับ หวยซอง หกหมื่น เป็น หวย เป็นวิ่งล่างนะครับ เอฟ ซี เป็นวิ่งล่าง เอาง่ายติดล่างนะครับ เอฟ ซี เป็นวิ่งล่าง เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ ไม่เกี่ยวกับบนหวยซอง หกหมื่น ล่างอย่างเดียว นะครับ งวดนี้นะครับ หวยซองหกหมื่นนะครับเพิ่นได้มาแค่สองตัวเหมือนเดิมนะครับ มาสองตัวเหมือนเดิมอ่ะ มักชอบคลิปนี้นะครับแอดวิไลขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ อ่ะ สำหรับ ตัวเลขแนวทางครับ หวยซองหกหมื่นนี่นะครับ จะเป็นล่างเด้อครับ เอฟ ซี เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับเบิ่งสคริปต์ให้ดีเป็นล่างนะครับอ้าว มาครับ คุณพ่อคุณแม่เขียนเลยนะครับเลขสองตัวแค่นั้นครับได้ หนึ่งกับห้านะครับ หนึ่งกับห้านะครับ อ่านี่คือหวยซอง หกหมื่นนะครับ อ่ามักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาแนวทางครับ เป็นหวยซองหกหมื่นนะครับแล้วก็เป็น ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน เอามักชอบพิจารณาครับฝากตอนกันเอาคุณพ่อคุณแม่นะครับเลขสองตัวนี้ระหว่างหนึ่งกับห้า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มักตัวใดจัดได้เลยนะครับหาสำนักที่ว่าเด็ดว่าดังมาจับใส่ระหว่างหนึ่งกับห้านะครับ เพื่อเข้ามีโชคมีลาภนำกันนะครับ อาจจะได้กระทั่งเอ็ดวิไลครับ สอหามาให้นะครับ พยายามติดต่อพยายามสอหา เซียนเลขเซียนคำนวณนะครับ แล้วก็ตัวเลขมีที่มาแล้วก็ตัวเลขหวยซองนะครับนำมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน คำว่าหวยซอง เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ก็คือสิเข้าใจ ในแนวทางตัวเลขมีที่มาของเพิ่นนะครับ คำว่าหวยซองนะครับอย่างน้อยๆต้องได้ มีแนวแลกเปลี่ยนมานะครับ ซองหกหมื่น หนึ่งกับห้าครับหนึ่งกับห้า เอาขอกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามทางช่องวิไลให้โชคนะครับ อ่าบ่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ต่างๆแอดวิไลก็อ่านอยู่ตลอด นะครับช่วงนี้ใกล้เข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ กับพยายามนะครับ อ่าติดตามกันไปเรื่อยๆ อ่าครับ วันที่สิบ เอ็ด วันที่สิบวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสองนะครับแอดวิไลจะเดินทาง นะครับไป อ่าฝั่งสายสปป.ลาวนะครับจะเดินทางไปเมืองเฟื่องนะครับจะเดินทางไป อ่าบ้านลูกสะใภ้นะครับอยู่ฝั่งลาวนะครับก็คือสาวลาว อ่าเพิ่นมีช่อง YouTube เป็นของเพิ่นอยู่นะครับ อ่าลูกสะใภ้นะครับช่อง YouTube เพิ่นก็คือ สาวลาวสะใภ้อีสานนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเป็นกำลังแรงใจให้ อ่าลูกสะใภ้แน่นะครับ สาวลาว สะใภ้อีสานนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อาจจะเดินทางไปทำธุระ สองสาม วันนะครับ แต่สำหรับแนวทางกะ ยังลงให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะถ่ายบรรยากาศนะครับ ทางเมืองเฟือง นะครับ มาฝาก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันอรอติดตาม พร้อมกับตัวเลขแนวทางครับ ถือว่าหลายสำนักโค้งสุดท้าย เดี๋ยวทางแอดวิไลจะถ่าย วิวสวยๆ ภาพงามๆมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน พร้อมกับตัวเลขโค้งสุดท้ายนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ เอาครับการทำคลิปสดนะครับ พูดคุยกันไปนะครับ คุณพ่อคุณแม่ช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่า บางท้องที่ก็ประสบนะครับ กับพายุฤดูฝนนะครับ อ่าก็ให้รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีเด้อครับ คุณพ่อคุณแม่ทำงานนะครับบางสถานที่เพิ่นยังดำอยู่หน้านะครับอ่าทางบ้านแอดวิไลก็ แอดวิไลเองก็ทำหน้าหวานหน้าหยอดมาหลายปีแล้วนะครับอ่าบางสถานที่เพิ่นก็ยังดำอยู่อ่าคุณพ่อคุณแม่ก็รักษาสุขภาพให้ดี นะครับ เวลาฟ้าฝนตกก็หลบให้ดีนะครับอืมหลบฝนก่อนเฮาจะไปแข่งฟ้าแข่งฝนทำงาน นะครับ อันตรายนะครับกลุ่มมือนี้ บ่ว่าจะเป็นฟ้าใหม่ หรือว่าฝนเก่านะครับ ต้องมีฟ้าฮ้องฟ้าเหลี่ยมอยู่ตลอดนะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ให้ระมัดระวังนะครับ เรื่องโทรศัพท์มือถือแน่ให้ปิดเครื่องปิดหยังนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใย และก็พยายามดูแลลูกหลานนะครับ ช่วงนี้บางสถานที่น้ำหลากกัน เดี๋ยวลูกหลานเขาจะพากันไปเล่นน้ำนะครับ อันตราย ข่าวเด็กน้อยจมน้ำมีทุกปีให้เห็นอยู่ตลอดนะครับ พยายามดูแลลูก ดูแลหลานเฮาให้ดีนะครับเอาจากลากันไปครับคลิปนี้นะครับหวยซอง หกหมื่น วิ่งล่างห้ากับหนึ่ง เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ